นะครับ แล้วก็คุณสอนนารีอินทิสอนวันนี้เพิ่นมอบดาวให้นะครับทำให้บ้านของบ่าวมีดาวตั้ง50ดวง พักผ่อนกับครอบครัวนะครับ หวังว่าในช่วง วันพักผ่อนนะครับหลายๆท่านนะครับก็คงจะได้ เด้อนะครับ คุณยายต้อยพาเพลินนะครับสวัสดีค่ะคุณดอนปากตอนนะครับเพิ่นทักทายคุณดอนด้วยนะครับ ภาษาลาวบ้านเฮาเพิ่นทักทายว่าสบายดีนะครับแต่ถ้าเป็นภาษาไทยก็สวัสดีค่ะสวัสดีครับนะครับ ทางทั่วประเทศไทยถ้าออกนอกประเทศไทยก็เป็นประเทศลาวนะครับก็ไปทำบุญเป็นหลักนะครับก็เลยมีคลิปวิดีโอเยอะมากดีครึ่ง ของระบบคลิปเรียวนะบอกเพื่อนๆนะครับ บางคนไม่ถึง10วิก็มีเลยนะครับบ่าวแนะนำเอาตามกฎเลยนะอินที่สอนจากนู่นนะครับจากต่างแดนนะครับทาง USA นะครับ เพิ่นก็มอบดวงดาวน้อยๆให้บ่าวจำนวนนะครับวันละประมาณครึ่งชั่วโมงหรือประมาณ30นาทีนะครับ ก็ยินดีนะครับคุณพรทิพย์นะครับ ทำมาวันนี้แหละเลยลองดูลง5คลิปไปเลยนะครับ เพราะเอ๊ะทำไมเราไม่ผ่านเรียวก็เลยไปดูคนก็สวัสดีค่ะคุณตีบคำสวัสดีค่ะคุณสอนนารีนะครับคุณสอนนารีนี่สอนเช่นกันค่ะ นะครับสาวทายคุณพรทิพย์ธรรมวงศ์สบายดีสาวพรทิพย์นะครับ แล้วก็สาวน้องคงดีนะครับสวัสดีค่ะเด้อนะครับ คุณยายต้อยพาเพลินนะครับสวัสดีค่ะคุณดอนปากตอนนะครับเพิ่นทักทายคุณดอนด้วยนะครับคุณวันเพ็ญ มาจากต่างแดนนะครับทางยุโรปนะครับ ก็ไม่อยากเอ่ยชื่อประเทศเนาะเดี๋ยวทุกคนในห้องของบ่าวนะครับ แล้วก็คุณพรทิพย์ธรรมวงศ์ก็สบายดีสวัสดีค่ะคุณยายต้อยพาเพลินนะความสุขหลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขทานข้าวอยู่ก็เป็นสุขขับรถอยู่ก็เป็นสุขหรือนึกถึงคนใดคนหนึ่งอยู่บนโลกใบนี้ก็เจอแต่เพื่อนทางไกลทั้งวันจนค่ำคืนเลยค่ะ ใช่อย่างในไลฟ์สดของบ่าวตอนนี้มาจากทวีปทิพย์ด้วยนะครับว่าสวัสดีค่ะสบายดีคุณพรทิพย์สบายดีสาวพรทิพย์นะครับ แล้วก็สาวพรทิพย์ธรรมครับลืมแล้วงี่เง่าเพราะลืมเหล้าผิดกลมลืมแล้วลื่นรมเพราะลืมนมจากเต้า กรอนครับคุณยายเดือนนะครับ สบายดีสาวสอนนารีนะครับเอื้อยเราเอา US ก็ให้หลอกกุหลาบ แก่ที่ป้าตีบนะครับคุณอุไรพรคงดีก็สบายดีเอื้อยมาลัยนะครับคุณตีบคำคงดีก็สบายดีคุณอุไรพรก็เข้ามาก็ทักทายสบายดีกันนะครับ พอดีบ่าวกำลัง ขึ้นไลฟ์สดนะครับครับสบายดีบ่าวบ้านนานะครับสวัสดีนะครับคุณสอนนรีสบายดียินดีต้อนรับสู่บ้านของไอ้บ่าวบ้านนาพาเพลินสบายดีทุกคนรอบห้องนะคะทักทายคุณสอนนารี เพื่อนๆในนี้ส่วนมากอยู่ต่างแดนเยอะมากนะครับ แต่นับแต่วันนี้เป็นต้นไปแหละ ในคลิปเรียวนะจะสังเกตจะเยอะเลยบ่าวจะลงให้ดูวันละประมาณซ้ำ แล้วก็สาวน้องคงดีก็ทักทายสบายดีคุณยายเดือนนะครับสวัสดีค่ะคุณยายเดือนนะครับ คุณสจรีก็ทักทาย ทุกคนเหมือนกันนะครับ คุณดาวันแสงทองสว่างก็ทักทายคุณสอนอารีอินทิสอนนะครับจ้าเออมวงก็สวัสดีค่ะบ่าวบ้านนาพาเพลินนะครับยินดีต้อนรับสู่บ้านของบ่าวบ้านนาพาเพลินด้วยเด้อนะครับ คุณพักผ่อนกับครอบครัวนะครับ หวังว่าในช่วง วันพักผ่อนนะครับหลายๆท่านนะครับก็คงจะได้ ลาวาว US จากต่างแดนก็สวัสดีค่ะทุกคนรอบห้องด้วยนะคะนะครับสาวน้องคงดีนะครับสวัสดีค่ะคุณสอจอมวงนะครับค่ะคุณอุไรพรสาวตีบคำคงดีก็สบายดีอาน้องคนงามนะครับคุณ อุไรพรคงดีก็สบายดี มาวันนี้แหละบ่าวลงเยอะเลยคลิปเดี่ยวนะครับลองดู นะครับก็ วันนี้น่าจะลงไหมนะครับบ่าวบ้านนาออกอากาศที่ ประเทศไทยนะครับ ใกล้ๆสนามบินดอนทีครึ่ง ของระบบคลิปเรียวนะบอกเพื่อนๆนะครับ บางคนไม่ถึง10วิก็มีเลยนะครับบ่าวแนะนำเอาตามกฎเลยนะดูว่าจะลงคลิปไม่ต้องห่วง <laughs> บ่าวมีคลิปเยอะมาก เพราะว่า บ่าวชอบเดินทางนะครับเดินที่ค่ะคุณพรทิพย์ คุณพรทิพย์ธรรมวงศ์ก็ทักทายคุณตีบคำคงดีสบายดีเอ้ยตีบนะครับคุณพรทิพย์ธรรมวงศ์ก็ทักทายสบายดีเด้อนะครับ คุณยายต้อยพาเพลินนะครับสวัสดีค่ะคุณดอนปากตอนนะครับเพิ่นทักทายคุณดอนด้วยนะครับ สบายดีสวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ก็ตรงกับวันทักทายสบายดีกันเนาะเพื่อนๆนะครับก็ให้กำลังใจกันนะครับ คุณสอนอารีอินทิสอนก็ทักทายสบายทักทายเอื้อยคุณดาวันแสงทองสว่างด้วยสบายดีเอื้อยดาวันนะครับ ก็ทักทายสบายดีสวัสดีกันได้นะฮะน้องคงดีคนสวยนะครับเอื้อยลาวาวบอกรักสาวน้องนะครับ แล้วก็คุณยายเดือนอุบลก็สวัสดีค่ะทุกคนตอนบอกว่าสบายดีบ่าวบ้านนาคนหล่อๆ หล่อจริงบ่เนาะนะครับ <laughs> เพื่อนใช้เสืองามอนนะครับคุณวันเพ็ญเหล่าอุดก็ทักทายคุณพรทิพย์ธรรมวงศ์ด้วยนะครับสวัสดีค่ะคุณพรทิพย์ คุณวันเพ็ญเหล่าอุดก็ทักทายคุณน้องอรีอินทิสอนนะครับเพิ่นก็ให้ดาวบ่าวมา50ดวงนะครับต้องขอบใจสาวสอนนารีด้วยเด้อ เพิ่นบอกว่าสวัสดีค่ะไอ้บ่าวบ้านนาคนหล่อๆ มักเถอะไหน <laughs> โมมักเรินนะครับสวัสดีค่ะยายเดือนอุบลนะครับแล้วก็คุณอุไรพรคงดีนะครับทักทายคุณสอนนรีอินทิสอนสวัสดีค่ะคุณวันเพ็ญ มาจากต่างแดนนะครับทางยุโรปนะครับ ก็ไม่อยากเอ่ยชื่อประเทศเนาะเดี๋ยวเอ้ยมาลัยคนสวยหรือเอ้ยเหล่าวาวคนสวยรักนะคะ นะครับเพิ่นบอกรักเอ้ยเหล่าวาวนะครับ คุณวันเพ็ญ คุณดาวันแสงทองสว่างก็ทักทายคุณบริพัตรด้วยนะครับภาษาไทยอ่านว่า บอนะครับบองานหน้าเวียกของแต่ละคนเนาะ เพราะว่าสมัยก่อนบ่าวทำงานที่บริษัทนะครับ ก็จะหยุดยังไงเนาะบ่าวบ้านนาพาเพลินก็ขอขอบคุณขอขอบใจพี่น้องทั่วโลกเนาะทั่ว วันนี้มาสามคุณบริพัตรจันทร์ธรรมบอกว่าเพื่อนติดตามเร็วมากจ้าอันนี้ เพื่อนๆดูคุณบริพัตรไว้นะครับแล้วก็คงดีนะครับคิดถึงเช่นกันจ้าน้องสาวคนสวยนะครับคุณอุไรพรคงดีก็ทักทายสบายดีสาวดาวันแสงทองสว่างข้างนอกนะครับสำหรับท่านที่อยู่ต่างแดน ก็ต้องขับรถด้วยความปลอดภัยมีสติในการขับรถมองซ้ายมองขวาก่อนงานหน้าเวียกของแต่ละคนเนาะ เพราะว่าสมัยก่อนบ่าวทำงานที่บริษัทนะครับ ก็จะหยุดก็ได้หน่อยนึงเธอได้ไปจีบผู้สาวทั้งฟังเล่าวเด้เธอเป็นเขียนจดหมายหน่อยๆมาหาเหตุจังไหน <laughs> จะอาศัยคนอื่นอ่านให้ คิดถึงนะคะขอบคุณมากนะครับคิดถึงเช่นกันนะครับก็บางครั้งก็บ่าวก็ไป เขาเรียกว่าไปเยี่ยมบ้านในเขาเรียกว่าสวัสดีค่ะ สาวคนงามสาวสอนนารีคนงามนะครับ แล้วก็คุณวันเพ็ญเหล่าอ่อนนะครับ คุณสอนนารีอินทิสอนก็สวัสดีค่ะ นะครับทุกคนนะคะคุณดาวันแสงทักทายนะครับ แล้วก็คุณดอนปากตอนก็ทักทายคุณดาวันแสงทองสว่างโดยสบายดี สาวดาวันคือวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม บางท่านทำงานก็ทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ส่วนวันเสาร์อาทิตย์ก็จะได้ ตอบคุณน้องคงดีว่าหากนอนตื่นเปิดมาเห็นไอ้บ่าวบ้านหน้าคนรอเลย บ่าวเติมให้ <laughs> บริพัตรจันทร์บอกว่าสวัสดีจ้ามาเพิ่มพลังบวกนะคะขอบคุณมากนะครับคุณบริพัตร อยู่ด้านบนของท่านคุณพรทิพย์คุณดาวันแสงทองสว่าง สบายดีเอื้อยดาวันนะครับสบายดีนะคุณก็ให้หัวใจนะครับแล้วก็สติกเกอร์หัวใจนะครับท่านสาวดอนปากตอนบอกว่ามักคนใส่ มักเสือแล้วก็ฮักคนใส่น้ำนั่น <laughs> ระวังคนข้างเหมือนบ่าวเคย เรียบร้อยมาแล้ว คุณยายต้อยพาเพลินนะครับวันนี้ยายต้อยที่24เดือนที่3หรือว่าเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช2567หรือว่าปีคศ2024ซึ่งวันตีบคำคงดีทักทายเอื้อยเราอยู่เอสสบายดีเอื้อยมาลัยนะครับคุณลาวันแสงทองสว่างก็สบายดีทุกคนในนะแต่ก่อนนั้นนะหลังๆมาก็ประมาณ1เดือนมานี่แหละก็ลงวันละคลิปเช้าหนึ่ง เย็นหนึ่งนะครับ นะครับเอื้อยลาวา US นะครับก็ทักทายคุณพรทิพย์ธรรมวงศ์ด้วยนะครับว่าสบายดีน้องพรทิพย์นะครับเป็นความสุขหลับก็เป็นสุขตื่นก็เป็นสุขทานข้าวอยู่ก็เป็นสุขขับรถอยู่ก็เป็นสุขหรือนึกถึงคนใดคนหนึ่งอยู่บน